บอสบ้านนานะฮะถ้าวันไหนทำงานเหนื่อยๆหรือไม่ค่อยสบายใจนะครับ บอสบ้านนาก็จะมาที่สวนของบอสบ้านนานะฮะ คุณแม่ก็ใช้ชีวิต ยัง มีความสุขของเขานะฮะ บรรดาน้องไก่ก็จะ เตรียมต้อนรับแล้วครับ บรรยากาศก็ ผ่อนคลายนะฮะ บรรดาเป็ดๆก็รู้ว่าบอสบ้านนามาแล้วนะฮะเขาก็จะเตรียมต้อนรับ ตรงกับมาต้อนรับแล้วนะ อ่ะมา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 เฮบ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  บรรดาไก่ๆเขาก็จะดีใจนะฮะบอสบ้านนามาเขาก็จะกินอาหารอร่อยๆของเขา เฮบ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  น้องเป็ด เขาเขาเขา อ้าว มามา มามามา จิบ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  จิบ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 มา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  นี่เลย บอสบ้านนาซื้อนี่มากินฮะ บรรดาน้องไก่ก็ได้กินไปด้วย จิบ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 อ่ามาต้อนรับแล้วนะฮะตอนนี้มาต้อนรับ จิบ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  อันนี้เป็ดแมนดารินนะฮะ อ่าดีใจดีใจดีใจ เฮบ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  เฮบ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  บอสบ้านนาไม่ได้มาที่สวนของบอสบ้านนาหลายวันเลยนะฮะ อ่าไม่ได้เห็นบรรดาไก่ๆเลย เดี๋ยวเอานี้เก็บก่อน บรรดาไก่ๆก็จะมาเนี่ยฮะ ต้อนรับเลยนี่ นะฮะ ไก่ๆมาต้อนรับ มากันเต็มเลยนะฮะ อ่า บอสบ้านนามีของอร่อยมาให้เขานะฮะ นี่ ถ้าบอสบ้านนาเหนื่อยๆไม่สบายใจก็มาเนี่ยฮะ มาที่สวนของบอสบ้านนามาให้อาหาร ปลานะครับ เดี๋ยวเราให้อาหารปลากันก่อน จะต้องมาต้อนรับนะฮะ นี่จะต้องมาต้อนรับ อ่ะ เดี๋ยวเราให้อาหารปลากัน นะ เฮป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  บรรยากาศที่สวนของบอสบ้านนานะฮะ อ่า อันนี้เป็ดแมนดารินกับเป็ดคอดัก น้องๆเป็ดไม่ได้เห็นบอสบ้านนามาหลายวันแล้วนะฮะ ตรงนี้เราเตรียมที่จะทำเป็น ร้านกาแฟนะฮะ บรรยากาศ นะฮะ เราต้องการที่จะทำเป็นร้านกาแฟในสวนนะฮะ อ่า อันนี้เรามีต้นกระจับนะฮะ อันนี้เต็มเลย ต้นกระจับ นะครับ แล้วตรงสวนตรงนั้นก็จะเป็น ทุ่งนานะฮะ คือถ้าเรามองตรงนี้ก็บรรยากาศก็จะเป็นมองเห็นวิวทุ่งนาทั้งหมดเลยนะฮะ บรรดาน้องเป็ดก็จะอยู่ ตามธรรมชาติของเขาเลยนะฮะ แคบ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  เราไปดู ข้างหลังกัน อ่า มีไก่รุ่นใหม่มา ช่วงเย็นๆ นะ นี่ บรรยากาศที่สวนตอนเย็นนะฮะ คุณแม่ก็จะจุด ไฟไล่ยุงนะฮะให้กับบรรดาน้องไก่ของเรา นะฮะ ก็บรรยากาศที่สวนตอนเย็นของบอสบ้านนา ผักพวกนี้เราก็จะปลูก ไว้หลายชนิดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชะอมนะฮะต้นกระท่อมก็มีนะฮะ มันเบอรี่มี หลายอย่างเลยที่เราปลูกไว้นะฮะ
ก็ไม่ไหนก็มาดึงดึงท่อประปาดูอ้าวมันรั่วเอ้มันอยู่ในน้ำไงเราไม่เห็นไง อยู่ในน้ำ วันนี้ไป วันนั้นทำดีแล้วแต่วันนี้ไปดึงไปดูไปตรวจดูว่าเอ๊ะ ว่าจะดึงดึงท่อที่มันอยู่ในน้ำมาขึ้นมาให้หมดเลย
มามามา นี่นี่มาต้อนรับนะ ต้อนรับมาต้อนรับ แน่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  อันนี้ไม่เจอกันนานนะฮะ ไม่เจอกันนานเลย ยังจำได้อยู่ ยังจำได้ยังจำได้ยังจำได้ คุณแม่ก่อไฟให้กับไก่นะฮะไล่ยุงตอนเย็นๆ
ลูกเอ้ยไม่ต้องห่วงมันแล้วลูก มันไม่มีแล้วลูกไม่มีแล้ว
จิบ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  มานี่มานี่มานี่อันเน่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 อันเน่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  เน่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  นะต้อนรับมาต้อนรับ เจ้าขาวมาต้อนรับ มามามา มา จิบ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  จิบ มาที่สวนของบอสบ้านนาก็ผ่อนคลายนะฮะ เราเหนื่อยๆเครียดหรือไม่สบายใจ เราก็มาดูเนี่ยฮะน้องเป็ดน้องไก่ให้อาหารปลา แล้วก็บรรยากาศ โล่งๆเย็นสบายนะฮะ ก็อยู่ไม่ไกลจากออฟฟิศของบอสบ้านนา นะแล้วก็มา มาดูคุณแม่ด้วยนะฮะคุณแม่ก็ ปล่อยให้ใช้ชีวิตแบบ ชาวบ้านชนบทนะฮะ เขาก็มีความสุขของเขานะฮะ บรรดาน้องเป็ดน้องไก่เห็นบอสบ้านนามาก็ดีใจนะครับ มาที่นี่แล้วรู้สึกโล่งนะฮะสบายใจ เรื่องเครียดๆในการทำงานเรื่องเครียดๆในชีวิตนะฮะ แล้วคุณแม่ก็ได้ใช้ชีวิตแบบตามที่เขาอยากใช้นะครับ ได้ออกกำลังกายได้อยู่ใน อากาศที่ดีนะครับ ได้อยู่กับธรรมชาติ ชีวิตเขาจะได้ยืนยาวนะฮะบอสบ้านนาก็ มีความสุขทุกครั้งนะฮะที่ได้ทำส่วนของบอสบ้านนานะฮะให้เป็น ที่พักของคุณแม่นะฮะ ก็คงจะเป็นบั้นปลายชีวิตเขานะฮะให้เขา ได้อยู่กับธรรมชาติให้เขาไม่ ต้องเครียดนะฮะ บรรยากาศรอบๆนะฮะ